Emiru โดนอะไร chat มามีงาน TwitCon ครับ ที่ที่อเมริกาเขาก็จัด TwitCon ใช่ไหม แล้วมันก็เป็นงานแบบว่าอารมณ์งาน meeting อะไรแบบนี้แหละ แล้วก็ในบูธของที่ Emiru เขายืนอยู่อะอยู่ๆก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามา แล้วก็เข้ามากอดแล้วก็หอมแก้มมั้ง แบบไม่ทันตั้งตัว มันมีคลิปอยู่อะลองลองไป search ดูในคลิปได้ครับ เหมือนแบบเขาอารมณ์แบบคุณต่อแถวถ่ายรูปต่อแถวขอลายเซ็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วมีผู้ชายคนหนึ่งเดินแบบเดินลัดเข้ามาเข้ามากอดแล้วก็หอมแก้มมั้ง แล้วคือเหมือนแบบพอเขาไม่ทันได้ตั้งตัวเขาก็ตกใจแล้วก็มีเหมือนเป็นแบบทีมงานที่ยืนอยู่ในบูธอ่ะก็วิ่งมาผลักออกอะไรเงี้ย แต่ว่าอ่ะเดี๋ยวเปิดเปิดคลิปให้ดูเลยผมว่าเปิดคลิปให้ดูเลยน่าจะง่ายกว่ามานั่งอธิบายว่ามันเกิดอะไรขึ้น อันนี้น่าจะเห็นชัด เนี่ยก็คือมันเป็นงาน TwitCon ใช่ไหม แล้วก็ก็มีคนถ่ายอยู่เนี่ย คือเหมือนแบบว่าเขารอรอกันอยู่อะแล้วก็คนเนี้ยคือคือคนเนี้ยเห็นป่ะคนเนี้ยเดินมาผลักออก เออ มันก็เลยเป็นดราม่าขึ้นมาเลยว่าแบบเฮ้ยมึง <laughs> มึงปล่อยให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้อะไร เออได้ยังไงอะไรแบบเนี้ยอ่าอันนี้อันนี้เป็นคลิปที่แบบว่าเป็นตัวเต็ม
แล้วพี่บ่วงไปทำเค้าทำไมครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมบิดหัวหมอยเปิดโปร อาร์ โอ วี
What the f- คือมันมันเลยมีประเด็นดราม่าขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลย เพราะว่าหลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นน่ะ Emiru เขาก็ออกมาบอกว่าจริงๆอ่ะปกติเขาจะมีจ้างเหมือนเป็นแบบว่าบอดี้การ์ดส่วนตัวมางานอะไรพวกนี้อยู่แล้ว เวลาเขาไปออกงาน แต่ว่าบอดี้การ์ดส่วนตัวเขาอ่ะโดน Twitch แบนไม่ให้เข้างานเอ่อ TwitCon ตลอดชีวิตเอ่อตั้งแต่ไม่รู้ตั้งแต่ปีที่แล้วหรือแบบว่าตั้งแต่ตอนไหนอะไรอย่างงี้ผมผมไม่ชัวร์ว่าโดนตั้งแต่ตอนไหน มีคนบอกว่าอะไร การ์ดประจำตัวของ Emiru โดน Twitch แบนห้ามเข้างานของ Twitch ตลอดชีพอ่านยังไง ส่วนคนก่อเหตุโดนแบนห้ามร่วมงาน สามสิบ วัน เออ คือ คือมันเลยกลายเป็นว่า เฮ้ย ไอ้ก่อนหน้านี้เนี่ย มึงไปแบนการ์ดเขาทำไม สองปีที่แล้ว เออผมก็ไม่รู้ว่า สองปีที่แล้วอ่ะโดนเพราะอะไร แต่ว่าโดนแบบตลอดชีวิต แต่ว่า <laughs> ไอไอคนเนี้ยนะ ก็เห็นเขาว่าโดนแบนแค่ สามสิบ วันใช่ไหม แล้วก็โดนแบนตอนเข้าไปกัน อ๋อ นั่นแหละ คนมันก็เลยมีดราม่าแล้วมันก็โจมตีทวิตก็รัวๆเลยว่าแบบเฮ้ยมึงมึงทำอย่างนี้ได้ยังไง แล้วกับสตรีมเมอร์ของตัวเองกับอินฟลูเอนเซอร์ของแพลตฟอร์มตัวเองคือปล่อยให้มันมาถึงขั้นนี้คือคุณลองนึกภาพว่าถ้าผู้ชายคนนั้นไม่ได้แค่จะเข้ามากอด มันก็มีเหตุการณ์แย่ๆเกิดขึ้นมาหลายรอบแล้ว นึกออกใช่ไหมคือคือถ้าเราแบบว่านึกถึงแบบว่าเหตุการณ์สมัยก่อนที่มันแบบแย่กว่านี้มันก็มีคนที่แบบว่าเป็นเออเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็เออผมผมจำไม่ได้แล้วว่าเขาชื่อว่าอะไรแต่ว่าเหมือนเขาไม่ได้เป็นอินฟลูเอนเซอร์เขาเป็นนักร้องนะมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่เป็นนักร้อง นักร้องสาวที่แบบว่ากำลังดัง แล้วก็มีแฟนคลับแบบนี้แหละเดินเข้ามาถึงตัว แล้วก็เอามีดแทงเลย คือเสียชีวิตผมจำได้เหตุการณ์นั้นอ่ะก็เลยแบบว่ามีคนพูดถึงเยอะว่าแบบเออถ้าสมมุติว่าครั้งนี้ก็เป็นเหมือนครั้งนั้น คือถ้าเขาแบบถือมีดเข้ามาหรือแบบมีอาวุธเข้ามาอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นโศกนาฏกรรมเลยนึกออกใช่ไหมคนแม่งเลยดราม่าหนักเลย แล้วทวิตก็เหมือนออกมาพูดประมาณนึงผมก็ไม่รู้ว่าทวิตพูดว่าอะไร แล้ว Emiru เขาก็ออกมาพูดต่อโต้
อยากเล่นเกมแนวโม
พูดต่อโต้ว่าแบบมายุโทบิตะนักร้องไอดอลญี่ปุ่นเออมันคือมันมีหลายเคสนึกออกใช่ไหมมันมีหลายเคสแล้วเออแล้วทวิตทวิตเขาก็ออกมาแบบประกาศใน X อะว่าแบบเออมันเกิดอะไรขึ้นประมาณเนี้ยนะแต่ว่าทีเนี้ย Emiru เขาก็ออกมาทวิตเพิ่มเขาบอกว่าไอ้ข้อความที่ทวิตประกาศออกมาไม่เป็นความจริงเลยคือตัวเขาเองเนี่ยรู้สึกแย่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากอะไรแบบเนี้ยนะก็ตอนนี้ก็เป็นดราม่าหนักเลยไม่รู้ว่าจะยังไงต่อเหมือนเหมือนทวิตออกมาบอกว่าหลังจากเหตุการณ์นี้คือทวิตก็แบบว่ารีบคุมตัวผู้ชายคนนั้นเลยในขณะที่ Emiru ก็บอกว่าไม่น่าใช่นะจากความเข้าใจของตัว Emiru เขาเองอ่ะจากตัวคนที่โดนกระทำเองอ่ะก็เห็นว่าแบบทีมงานของทวิตก็ปล่อยผู้ชายคนนั้นออกไปนะแต่ว่าเป็นเหมือนทางผู้จัดการของ Emiru อ่ะที่แบบว่าเข้าไปร้องเรียนแล้วก็บอกว่าเฮ้ยมึงจะปล่อยคนคนนั้นออกไปแบบนี้ได้ยังไงอันนี้มัน assault แล้วนะอันนี้มันคือมันถือว่าเป็นการทำผิดกฎหมายแล้วนะมันต้องโดนจับแล้วอะไรแบบเนี้ยทวิตเลยไปคุมตัวเอาไว้ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์รายละเอียดมันเป็นยังไงแต่ว่าอันนี้คือแบบสิ่งที่เห็นบน X นะที่แบบมีการพูดคุยตอบโต้กันถึงเรื่องราวเออแล้วก็คนก็เลยงงกันว่ารายละเอียดตอนนี้เนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่แล้วก็สตรีมเมอร์หลายๆคนก็พูดถึงเรื่องนี้กันเยอะมันก็เลยเหมือนว่าวงการสตรีมเมอร์หรือวงการแนวๆเดียวกันเนี่ยวงการคอสเพลเยอร์อะไรอย่างเงี้ยคนก็พูดกันเยอะเลยเกี่ยวกับเหตุการณ์แนวๆนี้นะ